สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ KRUTLE Channel ชุมชนแห่งการเรียนรู้ที่สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองครับผม Listen to Education New วันนี้นะครับเราก็จะมาต่อกัน ในส่วนของเอกสารภาคเช้านะครับ ซึ่ง EP นี้เป็น EP 2 เป็นการพูดเกี่ยวกับ หลักเกณฑ์ แล้วก็วิธีการประเมินตำแหน่งและวิทยาฐานะ ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับ พร้อมแล้วไปกันเลยครับ เราก็จะมาต่อกันที่การประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA นะครับ ก็จะมีคณะกรรมการการประเมินประกอบด้วยผู้บังคับบัญชา แล้วก็กรรมการภายนอกอีก 2 คน ประเมินในช่วงสิ้นปีงบประมาณนะครับ ประเมินจากการปฏิบัติงานจริง สภาพการจัดการเรียนรู้ในบริบทของแต่ละสถานศึกษานะครับ แล้วก็ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ เน้นการประเมินผลลัพธ์ไม่เน้นการประเมินเอกสาร คณะกรรมการ PA เป็นผู้ประเมินผลการพัฒนาคุณภาพตามว17 ด้านที่ 3 หรือด้านที่ 3 ส่วนที่ 1 เมื่อผู้ขอนะครับแจ้งขอความประสงค์จะรับการประเมินเพื่อนำผลมารวมผลการประเมินพัฒนาตัวเองตามข้อตกลง หัวข้อต่อไปเป็นคณะกรรมการการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA ในตำแหน่งครูนะครับ ประธานก็จะเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา แล้วก็กรรมการจำนวน 2 คนนะครับ เป็นสน.เคยเป็นสน.ไม่ ต่ำกว่าวิทยาฐานะสน.ชนพ.นะครับ แล้วก็ผู้สอนในสถาบันอุดมศึกษาไม่ต่ำกว่าพศ.ครูจากสาขาอื่นนะครับ ไม่ต่ำกว่าชนพ.แล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒินอกสถานศึกษาที่มีความรู้ความสามารถเหมาะสม ต่อมาเป็นรองผอ.นะครับ รองผอ.ก็ ประธานก็จะเป็นผู้อำนวยการ สถานศึกษานะครับ แล้วก็สน.
คณะ กรรมการ2คนนะครับ ก็จะเป็นสน.หรือว่าเคยเป็นสน.ไม่ต่ำกว่าชนพ.ผู้ทรงคุณวุฒิในสถาบันอุดมศึกษานะครับ ครู ความรู้ความสามารถไม่ต่ำกว่าพศ.นะครับ แล้วก็ผอ.จากสถานศึกษาอื่นไม่ต่ำกว่าวิทยานะผอ.ชนพ.แล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความรู้ความสามารถเหมาะสม ต่อไปเป็นตำแหน่งผอ.นะครับ ประธานต้องเป็นผอ.เขต หรือว่าผู้ที่ได้รับมอบหมาย กรรมการ2ท่านนะครับ ก็จะเป็นผู้ทรงคุณวุฒิในสถาบันอุดมศึกษา ความรู้ไม่ต่ำกว่าพศ.ผอ.สถานศึกษาอื่นมีวิทยานะไม่ต่ำกว่าผอ.ชนพ.ผู้ทรงคุณวุฒิมีความรู้ความสามารถเหมาะสม ต่อไปเป็นสน.นะครับ สน.ประธานก็จะเป็น สังกัดสพท.ผอ.เขตนั้น หรือว่าผู้ที่ได้รับมอบหมาย สังกัดสอส สป.ก็เป็นผู้บังคับบัญชาของผู้รับการประเมิน หรือว่าผู้ที่ได้รับมอบหมาย กรรมการ ก็คือผู้ทรงคุณวุฒิในสถาบันอุดมศึกษา ความรู้ความสามารถ เหมาะสมไม่ต่ำกว่าพศ.ผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความรู้ ความสามารถเหมาะสม ต่อไปเป็นผู้บริหารการศึกษา ประธานก็จะเป็นผู้บังคับบัญชาของ ผู้รับการประเมินหรือผู้ที่ได้รับมอบหมาย คณะกรรมการก็จะเป็นกรรมการ2ท่านนะครับ ก็จะเป็นผู้ทรงคุณวุฒิใน สถาบันอุดมศึกษาไม่ต่ำกว่าพศ.นะครับ ความรู้ความสามารถไม่ต่ำกว่าพศ.ผู้บริหารส่วนกลางในสท.ไม่ต่ำกว่าผู้อำนวยการ ระดับสูง แล้วก็ผู้บริหารการศึกษาในสังกัดนั้นไม่ต่ำกว่าชนพ.ผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความรู้ความสามารถเหมาะสม ต่อไปเป็นตัวชี้วัดการประเมินพัฒนางานตามข้อตกลง มันก็จะมีในส่วนขององค์ประกอบนะครับ ก็จะมีตำแหน่งครู ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ส่วนที่1นะครับ ในตำแหน่งครูส่วนที่1เนี่ยเป็นเรื่องของข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง 60 คะแนน ตำแหน่งครูก็จะเป็นการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งครู แล้วก็มีภาระงานที่กคศ.กำหนด แล้วก็เรื่องของผลการปฏิบัติงานตามตำแหน่งครูนะครับ มี3ด้านด้วยกัน ด้านที่1ก็เป็นด้านการจัดการเรียนรู้ 8 ตัวชี้วัด ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ 4 ตัวชี้วัด แล้วก็ด้านพัฒนาตนเอง และวิชาชีพ 3 ตัวชี้วัด 8 4 3 เป็นเท่าไหร่เอ่ย 15 เนาะ ผมไล่ตำแหน่งครูก่อนแล้วกัน ไปดูตำแหน่งผู้บริหารเลย ในส่วนที่ 1 ของผู้บริหารนะครับ ก็จะเป็นการปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา แล้วก็มีภาระงานตามที่กคศ.กำหนด ผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ผู้บริหารสถานศึกษา ด้านการบริหารวิชาการ แล้วก็ด้านความเป็นผู้นำทางวิชาการ 6 ตัวชี้วัด ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 3 ตัวชี้วัด ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 2 ตัวชี้วัด ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 2 ตัวชี้วัด ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 2 ตัวชี้วัด ส่วนที่ 2 ก็คือข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย 40 คะแนน ในตำแหน่งครูก็จะเป็นในด้านการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ในตำแหน่งผู้บริหารก็จะเป็นการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา ยังอยู่กันในเรื่องของตัวชี้วัดการประเมินการพัฒนางานตามข้อตกลง ในส่วนที่ 1 อยู่นะครับ แต่ว่าเป็นตำแหน่งนิเทศ ศึกษานิเทศ 1 ก็คือการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งศึกษานิเทศ และมีภาระงานตามที่กคศ.กำหนด 2 ก็คือการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งศึกษานิเทศ มีด้านของการนิเทศการศึกษา 7 ตัวชี้วัด ด้านการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษา 4 ตัวชี้วัด ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 4 ตัวชี้วัด ต่อไปเป็นตำแหน่งผู้บริหารการศึกษา 1 ก็เป็นการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารการศึกษา และก็มีภาระงานตามที่กคศ.กำหนด 2 ก็จะเป็นการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งของผู้บริหารการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของด้านการบริหารความเป็นผู้นำ การพัฒนาการศึกษา 4 ตัวชี้วัด ด้านการบริหารจัดการ และก็การพัฒนาองค์กร 3 ตัวชี้วัด ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 3 ตัวชี้วัด ด้านการบริหารชุมชนและเครือข่าย 2 ตัวชี้วัด ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 3 ตัวชี้วัด ส่วนที่ 2 ก็จะเป็นในเรื่องของการพัฒนางานประเด็นท้าทายนั่นเอง ของสน.ก็จะเป็นเพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้หรือการจัดการศึกษาของผู้รับการนิเทศ หรือพัฒนาคุณภาพคุณภาพสถานศึกษาหรือหน่วยงานการศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ของผู้บริหารการศึกษาก็จะเป็นพัฒนาคุณภาพผู้เรียนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาของสถานศึกษา แล้วก็หน่วยงานการศึกษาในพื้นที่รับผิดชอบ ต่อไปเป็นเรื่องของการใช้ไฟล์ดิจิทัล <laughs> ประกอบกับ การประเมินเพื่อขอมีขอเลื่อนวิทยาฐานะ การประเมินก็ตรงนี้ก็จะมีตำแหน่งครู ผู้บริหารสถานศึกษาสน.นะครับ ศึกษานิเทศ ด้านที่ 1 ด้านทักษะการจัดการเรียนรู้ และการ จัดการ ชั้นเรียน ก็จะมีในเรื่องของแผนที่จะต้องส่งเป็นไฟล์ PDF แล้วก็ไฟล์วิดีทัศน์จำนวน 2 ไฟล์ ได้แก่ 1. บันทึกการสอน 2. แสดงเห็นถึงสภาพปัญหาแรงบันดาลใจ แล้วก็ด้านตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ด้านทักษะการวางแผนพัฒนาสถานศึกษากลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรม การบริหาร รายงานผลการ ดำเนินงานตามแผนพัฒนาสถานศึกษา PDF แล้วก็ไฟล์วิดีทัศน์ นำเสนอการพัฒนาสถานศึกษา ตำแหน่งศึกษานิเทศ ก็จะเป็นด้านทักษะการวางแผนพัฒนาการนิเทศการศึกษากลยุทธ์สื่อนวัตกรรมหรือเทคโนโลยี การรายงานผลการดำเนินงาน ดำเนินการตามแผนพัฒนาการศึกษานิเทศเป็น PDF ไฟล์วิดีทัศน์นำเสนอพัฒนาการนิเทศการศึกษา ด้านที่ 2 ก็จะเป็นการ ด้านผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ไฟล์ดิจิทัลก็จะเป็นผลงานหรือผลการปฏิบัติของผู้เรียน ด้าน ผลลัพธ์ในการพัฒนาการบริหารสถานศึกษาก็จะเป็น อันนี้ของผู้บริหารสถานศึกษา เป็นไฟล์วิดีทัศน์ผลงาน ปฏิบัติของครู แล้วก็ผลการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา แล้วก็ด้านผลการพัฒนานิเทศการศึกษาเป็น ไฟล์วิดีทัศน์ก็เป็นผลงานหรือ ผลการปฏิบัติของผู้รับการนิเทศส่งผลต่อ ผู้เรียนหรือพัฒนาคุณภาพ สถานศึกษา ด้านที่ 3 ก็คือด้านผลงานวิชาการ ก็จะเป็นอันนี้จะเป็นชช ชชพ ผลงานวิจัยหรือนวัตกรรม เป็นไฟล์ PDF แล้วก็ ผลงานวิจัยนวัตกรรมก็เป็นไฟล์ PDF เหมือนกันด้านที่ 3 นะครับ รูปแบบการจัดทำไฟล์ วิดีทัศน์ตำแหน่งครูนะครับ เดี๋ยววันนี้เอาไว้แค่ 10 นาที เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาต่อกันในเรื่องของรูปแบบไฟล์การจัดทำไฟล์วิดีทัศน์ ตำแหน่งครู สำหรับวันนี้ก็จะเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ก็ <coughs> ต้องขอขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังมาถึงวินาทีนี้ หากมีอะไรที่ผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่องทางของ YouTube Facebook นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ